ตัวนี้มันเหมือนแบบมันมียางอยู่รอบๆด้วยนะพอลาหมุนแล้วมันน่าจะแบบมียางปัดสะบัดออกมาครับ
เดี๋ยวมันจะลงก่อน
มีมีออกมาด้วยนะ
อุ้ยนี่ไงเห็นเปล่าตัวยางอ่ะมันออกมาโอ้โหโอ้โหลงสู้เลยครับ
เห็นป่ะ
ช่วยกด
Bm and Porsche
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันครับ
รีวิวเบ
รีวิวเบ
บี้
ว้าวนี่วันนี้พี่เบมน้องปอเช่จะมารีวิว ของเล่นเบย์เบลดนะครับอ่าจากที่ก่อนหน้านี้เรามีไปเล่นที่ไอคอนสยาม
นี่
และทีเนี้ย อ่าอ่าเดี๋ยวเราพูดถึงที่เราจะรีวิวตัวนี้วันนี้ก่อน
อืม
ก็คือวันก่อนมามะได้มี พอดีได้คูปองส่วนลดมาใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เลยให้น้องเบลลี่อ่ะไปเลือกเบย์เบลดมาอันนึงซึ่งน้องเบอ่าน้องเบลลี่อ่ะก็เลือกเบย์เบลดอันนี้มานะครับนี่
ใช่
อันนี้เป็นของน้องเบลลี่เองนะ
เท่มากเลย
น้องเบลลี่อ่าเล่นของเล่นผู้ชายเลย <laughs> พอพี่สองคนเป็นผู้ชายน้องเบลลี่เล่นแต่ของเล่นผู้ชายทั้งนั้นเลยนี่เราก็เลือกเบย์เบลดมาเอาไว้สู้กับพี่เบมกับพี่บอเช่นะครับ
ไม่แต่
อ่าแล้วทีนี้พี่เบมจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมครับ
เบ
นี่
บี
อ่านี่เป็นเบย์เบลดของที่พี่เบมได้ตัว rare item มาใช่ไหมครับ
นี่ แต่ตอนนี้
ใช่
อ่าที่ครั้งก่อนไปซื้อที่ไอคอนสยาม
นี่ อันนี้มันสามารถสู้กันด้วยกันได้
โอ้โหอ่าที่มันถอดออกมาได้นี่แล้วก็ตัวปอร์เช่
อืม อ่ะขอโบเช่ให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ
ที่สู้กับพี่เบม
แต่
เมื่อ
แต่
อ่ะเอาตรงนี้
วันก่อน
ตัวนี้มันจะถอดยาก
อ่ะให้เขาดูหน่อย
ไหนครับ
ไหนไหน
น้ำมันไม่
ตัวตัวที่เนี่ยที่มันใส่แบบเนี้ย มันจะมันจะหลุดยาก
อ๋อมึงล็อกไว้ไงใช่ไหม
อ่าอันนี้อันนี้ อันนี้ตัวพระเอกใช่ไหมที่ตอนนั้นปอร์เช่เอามาอ่านี่เท่มาก
ใช่ เหมือนกับตัวนี้
นี่
ไหนเหมือนกันใช่ไหม
อืม
ใช่ เป็นตัวเดียวกัน
ใช่
อ๋อตัวเดียวกันแต่คนละร่างใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โหแล้วอันนี้ใช่เปล่าอันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ไอ้สองตัวนี้คือ เราเคยซื้อมาก่อนแล้วเนาะ
ใช่
ซื้อมานานแล้วล่ะ
ที่ ที่มันมา พร้อมกับชุดรางใช่ไหมพี่เบม
เราซื้อมันตอนสุดจีน
อ่าตอนตรุษจีนตอนนั้นพี่เบมกับน้องบอเช่ได้อั่งเปา ก็เลยเอาไปซื้อ อ่านี่
มีตัวนี้หลุดมาได้
ว้าวโอ้โห
แล้วพวกนี้สามารถแบบประกอบด้วยกันได้ไหม
ใช่
รวมกันได้ไหมสลับกันได้ไหม
มันถอดกันได้อะ
อ่าให้เพื่อนดูหน่อยทำให้เพื่อนดูหน่อย
เนี่ย สมมุติว่าเอาอันนี้ออกมาแล้วก็เอาของตัวนี้ถอดออกมาแล้วก็ใส่
อ๋อก็คือแบบแต่ละชิ้นน่ะถ้าเกิดมันมันสามารถเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเข้ากันได้ใช่ไหมครับ
ใช่
จริงๆเบเบ้ป้าไม่ค่อยรู้เรื่องนะจริงๆเขาก็มีการ์ตูนนะครับนี่ นี่ตัวที่เราจะมารีวิววันนี้นะยังไม่ได้แกะเลย เนี่ยเขาจะมีการ์ตูนนะแต่ว่าป๊าป๊าไม่ได้ดูพี่เบมก็ไม่ได้ดู ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องชื่ออะไรเท่าไหร่ครับ
นี่
ใช่
อ่าแต่ว่า พี่เบมกับน้องบอเช่อะเล่นกันทุกวันเลยนะ
ใช่เขาชอบเล่นไงอันนี้อ่ะ
อ่ามีมีต้องสองรางสามรางอ่ะเล่นทุกวันเลยไม่มีวันไหนไม่ได้เล่น
อืม
แล้วมีหลายตัวด้วยนะจริงๆมีเยอะกว่านี้นะแต่วันนี้เอามาเท่านี้พอครับ อ่ามาแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัวนี้กันเลยไหมครับ
แกะเลยไหมคะแกะเลย
โอเค อ่าพี่เบมแกะเลยครับ
อื
มาดูว่าตัวนี้ตัวจริงสวยหรือเปล่า
ม
โอ้โหอะไรครับอันนี้คู่มือนะครับ ภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย Takara tomy อ่านี่ก็มีสติกเกอร์ด้วยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้สติกเกอร์น้อยนิดมากเลยครับ
ว้าว
อืม
มันติดไม่เยอะนะเนี่ยตามตามรูป
ว้าว นี่
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ไหนขอดูหน่อยอันนี้จะมีชุดดึงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ไหน โอ้มันติดอยู่เลยนะ
อ่า
อ่าแกะเลยเลยครับ
ต้องใช้
ต้องใช้คัตเตอร์
คัตเตอร์ไหม
อ่าเดี๋ยวไปเอาคัตเตอร์มาก่อน
เดี๋ยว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 อ่าได้เลยได้เลยมามามีฝีมือ
แกะได้เลยไหม อ่าแกะได้เลย
โอ้ย
อ่ะ
ว้าว
ให้เพื่อนดู
อันนี้จะเป็นตัวแบบม่วงๆดำๆนะ
อ่า
นี่อันนี้ที่ดึง
ไหนขอดูอ่ะแกะออกจากถุงเลยครับจะได้เห็นชัดๆตัวนี้มันเหมือนแบบมันมียางอยู่รอบๆด้วยนะเวลาหมุนแล้วมันน่าจะแบบมียางปัดสะบัดออกมาครับ
ได้ไหม มามาแกะให้มาแช่ เดี๋ยวมามาทำให้
เหมือนกับดักออกมา
เอาปอเช่ให้เพื่อนดูหน่อยลูก
อ่านี่
โอ้ยมันจะแบบออกมาด้วย
ไหนขอดูหน่อยครับโอ้นี่ไงที่ปอร์เช่อ่าไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับ โอ้โหมันมันไซส์มันก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ อ๋อนี่ปลามันหมุนมันน่าจะแบบสะบัดโจมตีมั้งอย่างเงี้ยเนี่ยมี
พอดึงแรงๆมันก็จะสะบัด
รอบเลยอ่ะ
นี่
อ่า
อ่านี่ตัวที่หมุนข้างล่างนะหมุนติ้ว
นี่เอามาแล้ว
โอ้นี่เท่มากเลยอ่ะอุ้ยที่ดึงสวยนะ
นี่ที่ดึงมีไฟด้วย
ดำดุ ไหนพี่พี่เบมดึงดึงหน่อย
ดึงหน่อย มีไฟไหม เฮ้ยเห็นป่ะเห็นสะเก็ดไฟป่ะ
อ่านี่ไฟส้มๆนะครับ
อ่า
อีกเรามีสามอันสี่อัน
นี่นี่ดูดูปอร์เช่เล่น เฮ้ยมันสวยนะเวลาหมุนน่ะไหนปอร์เช่หมุนให้ดูหน่อย อันนี้ยังแบบเรายังไม่ได้ใส่ตัว ตัวชูดนะ
อืม
นี่อยากให้หมุนให้ดูดูนะ
อ้าวเป็นเปล่าเนี่ย
โอ้ยไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
อืม
ไหนไหนลองชูดเบาๆอุ้ยโอ้โหนี่
อย่างเท่อะ
อืม
อ่าเท่อยู่นะนี่ตัวน้องเบลลี่นะครับอ่านี่ก็เป็นชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับของตัวนี่ ตัวชื่ออะไรไม่รู้ถ้าเพื่อนๆน้องๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกชื่อมาได้นะ เราไม่รู้จักชื่อสักตัว <laughs> เอาแต่เล่นอย่างเดียวเลยครับนี่อุปกรณ์อุปกรณ์เขาก็มีตามเนี่ย นี่หลังกล่องเลยทั้งหมด สี่ชิ้นส่วน กับหนึ่งที่ชุดอ่านี่ นี่ตัวประกบด้านบนใช่ไหมครับพี่เบม
ใช่
อ่านี่
พวกนี้สามารถใส่กับพวกนี้ได้ด้วย
อ๋อไปใส่กับตัวอื่นได้ด้วยนะครับ
ใช่
นี่ตัวด้านข้าง เนี่ยตัวตัวที่มันจะเปิดนี่โอ้โหเป็นยางสะบัด อันนี้ก็คือตัวหมุนด้านล่างเนาะ อ่าแล้วนี่ที่ชูดไหนลองดึงไฟให้ดูอีกทีนึงครับ โอ้
เห็นไหม
เห็นไหมเอาอีกทีอีกทีมือบังเปล่า
เห็นไหม เห็นไหม <laughs>
อ่ามันจะมีแลบๆนะจะแสงมันจะสะท้อนนิดนึงแต่ถ้าอยู่ของจริงเห็นชัดเลย อ่าโอเคเดี๋ยวให้พี่เบมประกอบเลยดีกว่าครับ
มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ เราต้องทำให้มันเอียงๆก่อนนี่
เห็นไหม
อ๋อจะมีนี่ไงรูให้ลงล็อกอยู่นะครับ
ทำแบบต้องทำแบบเอียงๆอย่างนี้ก่อน อยากให้มันเอียงอย่างเนี้ยแล้วก็หมุน
อืมใส่เลยอ๋อต้องบิดนิดนึงด้วยนะให้มันล็อก
ใช่ อืม
อ่าประกอบเลยครับประกอบให้
อืม
แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยสี่มุมให้มันตรงตรงนี้
เสร็จไปเลย โอ้นี่มีเสียงล็อกแล้ว
อืม
นี่ปอเช่ใส่หมุนตัวฐาน
เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
อืมมีโชว์ด้วยอ่า
อ่านี่เฮ้ยเท่อยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยปาตะกี้ติดสติกเกอร์แล้วนะ สติกเกอร์คือชิ้นน้อยมากชิ้นเล็กๆเลยอ่ะ
เนี่ยข้อเนี้ย
อ่านี่เท่มากเลยป้าเห็นแล้วยังชอบเลยนี่ของน้องเบลลี่นะครับห้ามแย่งน้องเล่นนะแต่วันนี้ให้พี่เบมกับพี่ปอเช่มารีวิวก่อนไหน
นะ
อุ้ยนี่ไงเห็นบ้าตัวยางอ่ะมันออกมาโอ้โหโอ้โหลงสู้เลยครับ
เห็นป่ะ
อ๋อแต่ถ้ามันเบามันก็จะหดกลับไปนะตัวยางอ่ะ
อ่ะไม่อ่ะตรงนี้หมุนได้ด้วย
อ่า อืมไหนเอาใหม่เดี๋ยวให้พี่เบมลงก่อน
เราใช่อย่าเพิ่งอ่า
ให้เห็นตัวยางก่อน โอ้โห นี่เขาสู้กันเลยครับ ก่อนโอ
โอ้
นี่
เห็นแบบสะบัดออกเลย
เว้ยมันเป็นอาวุธนะอ่ามันเป็นอาวุธแบบชนจนตัวอื่นต้องตกเวทีไปเลยโอ้โห
อย่างเท่อะ
มาเดี๋ยวเรามาจับคู่เข้าแข่งขันกันดีกว่าครับ นี่น้องๆเอาเบเบดขึ้นมาคนละสามลูกนะครับ
ใช่
นี่ฝั่งปอเช่เป็นตัวพระเอกหมดเลยใช่ไหม
ตัวพระเอกสองตัว
อ๋อแล้วตัวนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ใช
ไม่ใช่
เห็นสีน้ำเงินเหมือนกันนึกว่าตัวเดียวกันนะแต่คนละร่างนี่แล้วฝั่งพี่เบมโอ้โห
่
คนละสามอ่าอะไรคนละสีเลยสามสีเลยนะครับ
สีท้อด้วย
ของพี่เบมส่วนใหญ่เหมือนเป็นหน้ามังกรเลยเนาะ
ใช่
หน้ามังกรสองตัวเนี้ย แล้วอันนี้เป็นตัวใหม่ที่อ่าวันนี้เรามารีวิวของน้องเบลลี่นะ
ปีศาจ
นี่แล้วก็มีกล่องใส่เบเบดด้วยครับ
ใช่
อันนี้เขาแถมมานะจริงๆมันเป็น
ใช่
นี่ตัวนี้เรามีด้วยนะ
แผ่นแล้วก็มาประกอบเอง
น่ะ
อ่านั่นตัวบาเช่เหรอใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมตัวเดียวกันไหมตัวไหน
ตัวนี้ป่ะ
อืม
อ๋อนี่ไงเฮ้ยเหมือนกันเลยโหป๊าป๊าเพิ่งเห็นนะเนี่ยบอเช่บอก แล้วมีตัวไหนอีกวะครับ
ไม่มี
นี่ไงตัวนี้ใช่ไหม คล้ายๆแต่ไม่ใช่นะ
เออ
ใช่เปล่าอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออตัวนี้สีฟ้า
มันมันเป็นตัวเดียวกันแต่แค่ไม่ใช่ร่างเดียวกัน
อ๋อคล้ายๆอ๋อคนละร่างใช่ไหม
อันนี้ตัวนี้สี
นี่เขาสามารถใส่ได้ห้าลูกเลยนะครับเหมือนกับว่าตอนที่แข่งอ่ะเขาให้ ให้เอาใส่กล่องอันเนี้ย ได้ห้าลูกเพื่อที่จะเอาไปแข่งใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเอาสนามขึ้นมาเลยครับมาประลองกันเลย ทั้งหมด คนละสามตัว อ่ามา
พร้อมเปล่า
พอ
ใครจะเอาตัวไหนลงก่อนครับ
เอ่อถ้าชนะก็ต้องต้องต้องได้สามคะแนน
ครับ
ตัวละสามคะแนน
อ่าแล้วจะเอาตัวไหนประชันตัวไหนครับ
ตัวนี้ต่อ
อ่ะปอเช่ตัวนี้
นี่บอเช่เอาตัวนี้ลงก่อนกับพี่เบมตัวไหน
อ่า
โอ้นี่มังกรทองมังกรทอง
อ่า
มาเต็มตัวเลยครับ
เตรียมตัวนะ
One two three go.
โอ้โห
โอ้
มาแล้วโอ้ยของพี่เบียร์หมุนติ้วๆเลยอ่ะโอ้ย
อุ้ยชนแล้ว
โอ้ย โอ้ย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 
ดูใครจะหยุดก่อนโอ้ย ปอเช่หยุดไปก่อน
วันนี้ต้องเล่นตัวนี้ให้เขาสามตาก่อน
มา ต้องเล่นครบสามตาเลยเหรอ
ใช่
โอ้
ทำไมอ่ะ
ต้องต้องได้สามคะแนน ตัวหนึ่งได้สามคะแนน
อ๋อเหรออ๋อเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอครับ
ใช่
ใช่ไหมต้นได้สามสามรอบเลยเหรอ
ป๊าป๊าก็ไม่รู้เรื่องนะการเล่นเบเบด
ตอนเล่นเบเบดต้องต้องได้สามคะแนน
โอเคมา
อ๋อเหรอโอเคโอเค
one two three go
โอ๊
โอ้โหตัวพี่เบมแยกชิ้นส่วนออกไป
ย ของใครหลุด เหรอ
ที่เปลี่ยนตัวละ
แพ้แน่นอน
ดูใครใครจะหยุดก่อน
ใครแพ้
มาดูดแรงได้ตัวสีฟ้า
ตอนนี้
ใช่เหรอ
ถ้าดูดแรงได้
โอ้มันดูดแรงได้ด้วยปอเช่รู้เรื่องด้วย
เหรอ โอ้ ว้ายช่วยหมอช่วยรู้อีก
ปอเช่ชนะ ไหนขอดูดูตัวชัดๆอีกทีหนึ่ง
ขอขอดูชัดๆหน่อย
มันมันมียางอยู่อะ
โอ้นี่ปอเช่ลงตัวนี้ชนะนะ
เนี่ยตรงนี้มันมียางมันเลยดูดแรงได้
อ่ะ
ใช่เหรอ
อ๋อ
ใช่มันเป็นยาง
จริงเหรอ
มันเป็นยางเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไงฟ้าฟ้านี้ใช่ไหม
ใช่ไฟฟ้าใสๆไฟฟ้าใสๆเนี่ยยังยังยาง
หรือว่าแดงแดง อ๋อฟ้าฟ้าใสๆนี่ใช่ไหมอ๋อ
นิ่มๆ
อ่าต่อไปตาที่สามอันนี้ตะกี้หนึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่แต่ว่าโบเทเปลี่ยนตัว
โอ้มีเปลี่ยนตัวด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นกันเออ
อ่ามาอีกยกหนึ่ง
one two three go
มาดูกันครับใครจะหยุด
ดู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 
ตีอย่างเดียวเลยตัวพี่เอ็ม
อ่า
เออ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 
โอ้ยสูสีสูสีตานี้
สูสีมากเลยอ่ะ
ชนะแน่นอนไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะโอ้ นิดเดียวเองปอร์เช่เกือบหยุดแล้วอ่าโอเคปอร์เช่ได้สองคะแนน
อ่า อ่าโอเค
มาต่อไปเราจะเอาตัวไหนสู้กันครับ
นี่
โอ้นี่ปอร์เช่ตัวพระเอกแล้วแต่เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วนะนี่กับของน้องเบลลี่
ตัวใหม่
อ่าตัวดุดันนะครับตัวนี้มียางปัดสะบัดด้วยนะ มาเต็มตัว
เดี๋ยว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 
อ่าเดี๋ยวให้พี่เบมนับ
Three two one go
โอ้ย มันแรงอยู่นะ เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อนตะกี้ลงแล้วมันแบบชนกระแทกกันสะบัดออกไปเลย
เอาใหม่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  ใช่เอาใหม่เอาใหม่
นี่ตรงนี้มันออกมาตีอยู่เลย
อืมใช่ถ้าเกิดหมุนแรงๆแล้วมันจะสะบัดออกมา
อืม
มาเต็มตัวก่อนครับ
มา
อีกยกหนึ่ง
one two three go
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยตัวไหนโอ้ นี
ลอย่
พี่เบมเล่นตัวนี้ชนะเลย
อ่า อ่า
ปอเช่เปลี่ยนตัวเปล่า
เปลี่ยนตัวบ้างบีเอ็มเปลี่ยนตัวอีกตัวหนึ่งตัวไหนไม่ลง
<laughs> ไม่เอาเอาตัวนี้ก่อนให้
โอเค
ดูว่าเขาจะชนะได้ทุกตัวหรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเค
นี่ตัวเก่ง
นี่ตัวเก่งป่ะ
อ่า
โอเคโอเค
อ๋อนั้นตัวเก่งปอเช่นะ มาเต็มตัวเลยครับให้พี่เบมนับ
one two three go
อุ้ยมาดูกันตัวไหนจะชนะ
โอ้
อันนี้ยังไม่ได้ดึงแรง
โอ้โหมีแบบอ่อยด้วยเหรอครับอ่อนอ่อนให้อย่างไงใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิสูสีอ่ะ
ตัว เฮ้ยโอ้
นิดเดียวเอง
นิดเดียวใช่ไหม
เสมอ
ตะกี้คือแบบสูสีมากเลยอ่ะเดี๋ยวต่อไปจะเอาตัวไหน
นิดเดียวนิดเดียว
battle กันครับ นี่ปอเช่จะเอาตัวนี้นะครับ กับพี่เบม โอ้นี่เป็นสีแดงตัวนี้นะ มาเต็มตัวเลยครับ
มา
ใส่ที่ชุดเลยมาป๊าป๊ามารอหน้าเวทีแล้ว พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
อ่าพี่เบมนับเองเลย
three two one go
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
เป็นไง
อ้าว น้องปอเช่ตะกี้จะออกเวทีแล้วกลับเข้ามาก็หยุดเลยเอาใหม่เอาใหม่ อ่าเต็มตัวก่อนครับ
ดีเลย
อ่าใส่ดีๆใส่ดีๆโอ้ยน้องปอเช่มีบิดได้ด้วย ทำได้ไหมครับ
นี่อยู่ที่หมุนเออ
อ่าโอ้โห เขาเล่นเป็นนะเนี่ย มา battle กันต่อเลยเต็มตัว
One two three go
อุ้ยโอ้โหวิ่งไล่จับกันแล้ว โอ้ยยังไงครับยังไงคู่นี้
ชินชินชิน เออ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 
ดูใครจะหยุดก่อน เฮ้ยโอ้โห
ชนะขาดเลยชนะขาดเลย
ดูพี่เบียมชนะครับ โอ้ยปอเช่เปลี่ยนตัวเลยครับหยิบตัวใหม่ มามาลงต่อปอเช่ ไม่ยอม
One two three go
โอ้โห อุ้ยปอเช่แรงปอเช่แรงโอ้ ปอเช่สะบัด พี่ตัวพี่เบียมออกนอกเวทีไปเลย
ขออีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งมา
อีกรอบหนึ่งมาแก้ตัวเดี๋ยวคราวนี้เราจะมา battle กันรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่
ของพี่เบมใช้ตัว อ่าตัวแทนของน้องเบลลี่นะครับ กับของปอเช่ตัวไหนครับ นี่พระเอกสุดหล่อของเราโอเคมาเต็มตัวชูดกันเลยนะครับพี่เบมนับเองเลยนะ
โอ้ยฉกรวมพลัง
พร้อมยัง
One two three go
อุ้ยไปแล้วโอ้โหโอ้โหสนามโยกเลยครับ ใครจะไปโอ้ย ตัวยางสะบัดหยุดไปก่อนครับตัวน้องปอเช่ชนะไปเลยอ่านี่เราก็ได้รีวิวเบเบดเจ้าตัวสีม่วงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนรู้ชื่อก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับหรือว่าตัวอื่นๆก็ได้นะตัวอื่นที่เราได้เล่นวันนี้มีตัวอะไรบ้างเพราะว่าเราไม่รู้ชื่อเลย
ใช่
อ่า วันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อ่ายังไงคลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Bm and Porsche ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย